ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมช่องผม Exotic นะ วันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Shark Bite นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแกล้งคนด้วยวิธี ที่โคตรง่ายเลยนะ วิธีอะไรเนี่ยเหรอ เดี๋ยวเราจบรอบนี้ก่อนดูไป แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ย โฆษณา มารุย Ducky เว็บเติม Robux สุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋า ระบบ ID Pass และมีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ในราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Shinobi Life 2โรคูน Blox Fruits และ map อื่นๆลิงก์อยู่ใต้คลิปไปอุดหนุนกันได้นะครับ เอ้ย เอ้ยอยาโอ้ไม่นะ ผมลืมบอกไปผมมีโปรนะ นี่ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกหรอก ปิดแท็บก่อน ฉลามโอ้แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว มันเล่นกูแน่เลย โปรนี้มันดีตรงไหนนะรู้เปล่ากูแตกไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก ช่างแม่งเปลี่ยนเซิร์ฟ โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟเรียบร้อยแล้ว มาดูกันดีกว่าว่า อีกนานไหมโอเคอย่างอื่นเลยนี่ execute ก่อน execute แฮกนี่มีอะไรบ้างอะเหรอ มี survival EXP Shark EXP Shark Teleport Farm มันจะ teleport ฉลามไม้ใกล้ให้เรายิงนะ Q survival เอาไว้เป็นตอนฉลามอะกด Q survival มันจะวาร์ปไปฆ่าแต่ผมจะไม่ใช้นะ พวก RGB เปลี่ยนน้ำเป็นสีรุ้ง วาร์ปไปเอากล่องนี่แล้วก็ Infinite Ammo แต่มันคงใช้ไม่ได้แหละ โอเค flare gun
Oh my god!
เราต้องให้เสียเงินซื้อ
Wow!
ไปไปเลยความโหด เรา
Oh my god!
บ้านรวยอ่ะ ซื้อ flare gun ได้ต้อง10-20กระบอกอะฮะ โอเค เราจะมาดูกันเปิดเสียงก่อน เพื่อความเร้าใจ ดูดิเขาจะเป็นฉลามของใคร โอเค เดี๋ยวผมจะ วิธีง่ายเลย ผมจะเอาเรือโหดๆมานะแล้วเชิญคนอื่นเขาเข้ามา เดี๋ยว กฎข้อแรกทำให้คนอื่นเชื่อใจก่อนนะครับผมคือการใช้เรือลำนี้ ให้ทุกคนขึ้นมากันให้หมด แต่รอบนี้ผมจะยังไม่แกล้งนะ ให้พวกมันขึ้นมากันก่อน ให้มันตายใจไงว่าเฮ้ยนี่มีเรือโหดว่ะ อ่าฮะอ่าฮะ แล้วรอบสองเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเรือนี้นะ <laughs> เหมือนลอยแพเข้าใจไหม อ๋อ โอเคไปกันเลย โอเค นี่คือโปรนะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่ผมจะไม่โฟกัสอะไรที่โปรนะผมเอา โฟกัสที่ฉลาม โอเค รอบนี้เราก็ทำให้มันตายใจครับ ขับเรือไป นี่ Shark Teleport Farm เป็นอย่างเงี้ย นี่ว่ามาแล้วก็ยิงฟรีนะผม โอเคนะโอเคเราก็จะไม่เอาอะไรมากปล่อยแม่งไว้อย่างเงี้ย ได้ข่าวว่าเรือลำนี้บินได้เหรอ นี่เปิดชาร์จ ESP ก็จะเห็น ชนให้คว่ำเลย ชิบหายแล้ว <laughs> เบื้องหลังของเบื้องหลังไง ชิบหายแล้วไงเบื้องหลังไม่ละมึง ทำอะไรคิดทำอะไรคิดทำอะไร เรือขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้น ลูเซ่ลูเซ่ อ๋อมืดเลยเหรอ ลองหนด้วยไป ได้ข่าวเรือลำนี้บินได้ด้วยใช่ไหม นี่เอาลงแล้วขึ้นนี่บินได้แล้ว อ้าวโหลงยาวเลยทีนี้ ใครเขาไปลอย อะไรอ่ะนั่นเรืออะไรเหรอ ชัดนี่ เฮ้ย เรือมันจะคว่ำไหมโอเค บูลลี่อ่ะ สุดๆไปเลย นี่ยิงฉลาดไปเรื่อยๆ ยิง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  มันไล่ฆ่าใครอยู่นะ ยิงไปข้างล่างยิงไปข้างล่าง ยิงไปข้างล่างโอ้ยมันบินเข้ามาแล้ว กดเมาส์รัวๆเลย เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า นี่คืออำนาจของโป ไปเลยไปขับเรือเลยไป นี่นะ นี่นะนี่แข่งกันเชียววะ แล้วรู้ความจริงฉลามอยู่ไหน เหี้ยเร็วไง เกวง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  มึงตายห่ากันแน่ไอ้สัตว์ ตายนั่นแหละต้องงี้ดิวะ โอเคผมก็โดนขโมยเรือไปแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รู้ไหมโทษของคนที่ชอบขโมยมันคืออะไร เอาคืนยังไงล่ะ เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่ แล้วก็ได้ข่าวว่ามันมีเรือใหม่ด้วย คิดยังไงกับเอาเรือนี้ไปวะ เอาไหม จัดเลย ถ้าตอนนี้ได้เป็นฉลามขึ้นมาก็อาจจะชนะอยู่แล้วเพราะผมต้องใช้โปรก็ได้เพราะฉลามของผมก็คือไอ้นี่นะฮะ มอซาซอ ผมเติมมานะ เสร็จก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้อัดตอนเติมไว้ Exotic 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 โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวกูจะมาสั่งสอนพวกมึงนะ สั่งสอนคนที่ขโมยเรือกูนะ ขึ้นมาเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามามาเยอะ มาเยอะออกซีเข้ามาเยอะๆ <laughs> ผมว่าเอานี่ดีกว่า เรือแรกเลยเอาเป็นไงเป็นกันช่างแม่ง อย่าเพิ่งสองกี่คนวะเนี่ย4 คนโอเคจัดไป <laughs> มึงเสร็จกูแน่ไอเวน ไปละกาไปละเจ้า เรือไม่โคตรเอียงอ่ะดูดิ จะจมแหละไว้จมแหละว่ะ ชนะครับพ้นง่ายเลย ฉลามออกเฉยเลย โอเคชนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองแผนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ลองแผนใหม่ลองแผนใหม่ มาจะทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า เมื่อกี้คนทั้งเซิร์ฟไม่ได้เข้ามา โอเคนะ Where are you playing เฮ้ยอะไรเขามีอะไรด้วยอ่ะเห็นเปล่า What the fuck Wanna hop in my hovercraft เอ้าทำไมวะ มันจะแย่งคนขับกูเหรอ อันนี้เอาแบบล่อตาล่อใจมันหน่อยดีกว่าเรือรบเลย ต้องรอดอยู่แล้วสิวะ เฮ้ยอย่ามาแย่งที่นั่งกูไอ้เวน <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ฉลามผีด้วยว่ะสุดยอดไปเลยอ่ะ ไปดีกว่าปะ โอ้ยยิงติดยิงติด โอ้โหจบละเรือยอช ฉลามได้กล่าวไว้ว่าแค่ไหนกันเชียว ฉลามซีซัส ผมว่าอยากให้พี่ซีซัส พี่บูม เล่นแบบนี้ว่ะ นี่เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า ยิงแรงใช้ได้เลย มาดูดิวัดกันเปล่ายอชกันเรือรบอะไรจมก่อนอะไรจมได้อะไรโอ้โหเรือยอชแม่ง ลำเอียงว่ะ ยิงไปเรื่อย ยิงยิงยิงเอาโดนด้วยว่ะ เจตนาการสำคัญการเรียนรู้ว่ะ สุดยอดเลยอ่ะ โหโห ทำลายสนุกไหมวะ มีคนตายน้ำคนหนึ่งเลี้ยวเรือรอเลย รอให้ไอ้หมอนั่นตายก่อน แล้วทำการจมเรือดีไปเป็นเหยื่อล่อของฉลามนะ เอาออกไปซะแล้วเหรอเฮ้ยไอ้นี่รู้ได้ไง มันรู้เพราะว่า กูยิงไม่โดนเลยว่ะ ยิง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  เราจบเรื่องนี้กันดีกว่า เฮ้ยเล็งอะไรของแม่งวะเฮ้ย แค่นี้เอง โอเค ง่ายมากๆเลย โอเค ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า เข้ามาเข้ามา เรือลบเรืออันนี้ นี่คนเริ่มเยอะขึ้นหน่อย จะทำการ อะไรสเตล ไม่เว้ยจะเอาเรือนี้ อ้าว มันคือเรือในเรือที่เร็วที่สุด <laughs> ไปเลยจ้า <laughs> อ๋อนี่ coffin boat ไง เร็วจะตาย แฟนด้วยกันเพื่อนไปด้วยกันกลับไป ยิงโดนไหมนะ โดนลอยแพ้ เลี้ยวไวมากเรือนี้ ยิงฟรีอ้าวไม่นะ ไม่นะ เพื่อนเราตกไปแล้วอ่ะ เราแตก <laughs> ตายซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอะไรของมันวะน่ะ ยิงฟรีได้ไม่เป็นไร เฮ้ยมันมาแล้วมันจะเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่างโง่เหือกกูตายเหี้ย โง่เอ้ย โอเคโอเคโอเคพอเหอะพอเหอะ สมเพชความโง่ของตัวเองชิบหายเลย แล้วมาขึ้นอะไรตอนนี้เนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าเว้ย น่าจะเป็น Phasmophobia part 2เกมผีนั่นแหละ อยากดูก็ไปหาดูเอาในช่องผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละสำหรับวันนี้สวัสดีครับ